สวัสดีครับ เกษตรต้อมอีกแล้วนะ วันนี้จะมาหุงข้าวครับ เป็นข้าวดำ อันนี้คือได้มานานนานละ เอารถไปเข้าศูนย์มิตซูเนาะ แล้วก็ให้มา 2ห่อแบบนี้เป็นข้าวดำนะ ก็ผมลองหุงแล้วคราวที่แล้วเนี่ย คือรสความนิ่มอะไรก็โอเคหมดเลย ก็จะใช้สูตรนี้ครับ ข้าวตัวเนี้ยหนึ่งถุงอันนี้มี800กรัมนะก็ตีสักกิโลหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ตัวเนี้ยมันกิโลหนึ่งก็เอาครึ่งหนึ่ง ก็อัตราส่วนก็คือข้าวขาว2ข้าวดำ1เอาหุงนะครับ รสชาติจะดีใช้ได้เลย ตอนหุงนะครับ ให้คนข้าวดำกับข้าวขาวให้เข้ากันก่อนนะ แล้วก็เอาไปเติมน้ำ ถ้าสมมติว่ามันไม่สกปรกเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ล้างข้าวเลยนะ ถ้าข้าวมันสะอาดพอก็จะไม่ล้างเลย เพราะว่ามันสูญเสียวิตามินไปโดยใช่เหตุเนาะ แต่ถ้ามันไม่สะอาดเนี่ย มันก็จำเป็นต้องล้างนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะต้องล้างไหม